เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวหลังเกมที่ทีมเสมอกับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ หก ตุลาคม ว่าเขาคาดว่าจะมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของสโมสรตามปกติ เหมือนทุกครั้งหลังจากจบเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่สื่อมีข่าวว่ากลุ่มอินเนออสภายใต้การนำของเซอร์จิม แรดคลิฟอาจจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของเขา หลังจากที่แมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ไม่ดีนักในช่วงต้นฤดูกาล โดยเก็บได้เพียง แปด คะแนน จาก เจ็ด นัดแรกของพรีเมียร์ลีก ถือเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ในเกมที่วิลล่าพาร์คครั้งนี้ เซอร์จิม แรดคลิฟก็ได้เดินทางมาชมเกมด้วย ท่ามกลางข่าวว่ากลุ่มอินเนออสจะมีการประชุมใหญ่ในลอนดอนสัปดาห์หน้า ซึ่งอาจมีการพิจารณาถึงตำแหน่งของเทนฮาก เทนฮากกล่าวกับ บี บี ซี ว่า ผมไม่มีความคิดเป็นอย่างอื่น เพราะหากมีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาคงบอกกับผม เราสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและโปร่งใส ผมคุยกับพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ผมคุยกับนักเตะหลังเกม และผมก็คาดว่าผมจะคุยกับบอร์ดบริหารด้วย เพราะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้ว หลังจากช่วงเบรกทีมชาติ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นเกมที่น่าจับตามองว่า เทนฮาก จะยังคงคุมทีมต่อไปหรือไม่